ที่กองอะนะ
อืม ใช่
ครับผมเดี๋ยวพูดถึงการร่วมงานกับน้องทั้งสองคนก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นความโชคดีของผมมากนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับทั้งน้องเจมส์แล้วก็น้องไบรท์นะฮะเพราะว่าน้องมีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว นะฮะมันก็เลยทำให้ผมเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรมากเลย <laughs> ที่ตัวหนังเราเนี่ยมันในตัวเนื้อเรื่องของหนังเนี่ยมันเป็นการพูดถึงเรื่องของการทำงานของน้องแหละในพวกแบบว่าการถ่ายแฟชั่น การถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีการมันจะมีซีนที่ต้องโพสท่า เดินแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง อย่างที่บอกครับผมนั่งอยู่ในห้องแล้วก็ กินข้าวไปกินขนมไปนะครับถ้าไม่ต้องมองจอเพราะว่า <laughs> เรามั่นใจนะว่าน้องทำได้อยู่แล้ว <laughs> นะครับ ก็ ยินดีได้ร่วมงานกับน้องทั้งคู่นะครับ ขอบคุณที่ทำงานเต็มที่ นะครับ ก็ เชื่อว่างานต้องออกมาดีนะฮะ ในมุมของผมนะเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ ผมรู้สึก สนุกแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางฟาฟาร์มาด้วยนะครับ ที่เเลือกเราเป็นคนดูแล production ในครั้งนี้นะครับขอบคุณมาก ยังไงก็ฝากติดตามนะครับสำหรับ ชิ้นงานของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ